ตัวเลข GDP สำหรับในช่วงไตรมาสที่ 1 นะคะอยู่ที่ 3.3% ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าที่หลายฝ่ายได้คาดการเอาไว้ แต่ว่าเรามาประเมินกันนะคะว่าสำหรับในช่วงที่เหลือของปีนี้จะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ และจะมีปัจจัยอะไรที่ต้องเฝ้าระวังติดตามกันอยู่บ้างนะคะ ในช่วงนี้ค่ะได้รับเกียรติจากทางดร.ดอน นาครทรรพผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะดร.ดอน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขของ GDP ไตรมาสที่ 1 ที่ประกาศออกมาถือว่าดีกว่าที่ทางแบงก์ชาติได้คาดการเอาไว้ไหมคะ
ครับตัวเลขนี้นะครับต้องบอกเป็นตัวเลขที่หลายๆฝ่ายก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะ ในทิศทางนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ทางเรามองไว้นะคือยืนยันการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะว่ารอบนี้เนี่ยเราพยายามยืนยันตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจนี้เนี่ยรอบนี้น่าจะของจริงนะฮะ ซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าดีกว่าที่แบงก์ชาติให้ไว้ตอน ออกประมาณการล่าสุดที่ให้ทั้งปีไว้ 3.4 นะฮะตอนนั้นเรามองไตรมาสหนึ่งไว้ที่3นะฮะ ก็แต่จริงๆเราพอรู้แล้วว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาดีกว่าที่เราคิดเพราะว่าตอนเราทำประมาณการเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเดือนมีนาข้อมูลเดือนมีนาเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นการยืนยันภาพว่าเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นกว่าที่เราประเมินไว้นะฮะ
ค่ะถือว่าจะเป็นปัจจัยบวกให้ทางแบงก์ชาติได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์ GDP ของทั้งปีนี้ไว้ไหมคะ
ครับอันนี้คือต้องประเมินอีกทีนะฮะแต่ว่าเราจะมีประเมินอีกรอบในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะฮะแต่ในเบื้องต้นเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้แต่ก็ ไม่แน่นอนกันเพราะตัวอย่างเช่นในรอบนี้เนี่ยตัวที่ ไม่ได้ดีมากคือด้านของการลงทุนภาคเอกชนนะฮะซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าที่เราประเมินไว้เล็กน้อยนะฮะและสภาพัฒน์ในการให้ตัวเลขไปข้างหน้าด้วยเนี่ยก็คือการลงทุนภาคเอกชนยังต่ำกว่าที่แบงก์ชาติเคยให้ไว้ตอนที่เราให้โต 3.4 ด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นในครึ่งหลังของปีนี้ก็ยังถือว่า ยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะฮะตอนที่เราประเมินทั้งปีไว้ 3.4 เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราให้ครึ่งปีหลังไว้ค่อนข้างเยอะนะที่ 3.8 นะฮะพอเฉลี่ยออกมาเราให้ครึ่งปีแรกมัน 3 ครึ่งปีหลัง 3.8 เฉลี่ยมาที่ 3.4 อันนี้ก็ต้องดูว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะไปได้ไหวขนาดนั้นหรือไม่นะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมองว่าการลงทุนภาคเอกชนถือว่าเป็นตัวแปรที่ทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจยังคงไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลังไหมคะ
คือเราหวังว่านะว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะ เราคิดว่ามันน่าจะกลับมานะเหมือนที่สภาพัฒน์บอกนะฮะเมื่อวานท่านปรเมธีก็ให้แถลงว่าตัวเลขการลงทุนภาคเอกชนจะกลับมาแต่พอนี้พอเราไปดูไอ้ตัวเลขที่เขาให้มาทั้งปีเนี่ยสภาพัฒน์ให้การลงทุนภาคเอกชนทั้งปีเนี่ยที่เขามองไว้ขยายตัว2% ยังต่ำกว่าที่แบงก์ชาติให้ไว้ตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่2.4% เลยอันนี้ เป็นตัวหนึ่งที่เราต้องเอาไปประเมินนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมองว่าในแนวโน้มของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้จะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ทิศทางของเศรษฐกิจเนี่ยคงเป็นการปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าจะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นการปรับดีขึ้นแบบ จากไตรมาสแรกอาจจะไม่เฉยๆแล้วกระโดดในไตรมาสสองตอนนี้แต่ไตรมาสแรกตอนนี้เนี่ยสูงกว่าที่เรา กว่าที่เรามองไว้นะฮะเพราะใน ไปไตรมาสสองไตรมาสสามอาจจะไม่เห็นการ จำของตัวเลขมากนักนะถ้า เป็นยังเป็นไปตามประมาณการที่เรามองอยู่ แต่มันก็มีปัจจัยสำคัญคือตอนนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยที่เราดีปีนี้เนี่ยคืออาจจะว่าบอกว่าฟ้าดินเป็นใจนะฮะอาจจะไม่ใช่ประเทศเราเองเท่าไหร่ คือเนื่องจากว่าทางต่างประเทศเนี่ยตัวเลขค่อนข้างดีนะ ไม่ว่าถ้าไปดูประเทศไหนเนี่ยมันตัวเลขจะดีกว่าที่ทุกฝ่ายคาดการไว้เกือบหมดนะฮะ เลขอันหนึ่งในของเราด้วยก็คือว่าเรื่องของ ฟ้าฝนที่ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ปีนี้เนี่ย ทางเรื่องของเกษตรเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ ดร.ดอนมองว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่จะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจบ้างไหมคะ
ตัวหนึ่งที่เราจับตามองใกล้ชิดนะคือ เรื่องของการค้ากับการค้าระหว่างประเทศนะใน ตอนเดือนมีนาเนี่ยทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย มีออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไป ดูประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐเยอะๆนะฮะ และของไทยนี่ก็เกินดุลค่อนข้างเยอะนะเป็นอันดับที่11นะฮะ ก็ถือว่าเยอะ ซึ่งถ้าเกิด ทางทรัมป์เนี่ยมองว่าหรือทาง ผลการศึกษาซึ่งน่าจะออกมาเขาให้การศึกษา90วันนะฮะ ก็จะออกมาประมาณตอนสิ้นไตรมาส2เนี่ย ว่าผลจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็อาจจะมีผลต่อการส่งออกไปสหรัฐได้นะซึ่งตลาดสหรัฐนี่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะ ตอนนี้น่าจะตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะของไทย
ค่ะ ก็ยังมองว่าประเด็นนี้ยังถือว่าเป็นประเด็นที่น่าจับตาสำหรับทิศทางของการค้าระหว่างประเทศอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มาดูกันที่ทางด้านของธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ของ 4 แบงก์ใหญ่นั้นได้มีการนำร่องที่ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ถือว่าประเด็นนี้จะมีผลกระตุ้นช่วยเหลือธุรกิจ SME มากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าการที่ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ลดดอกเบี้ยเนี่ยอันแรกต้องบอกว่าไม่มีข้อเสียนะฮะจะมีแต่ข้อดีแต่จะดีแค่ไหนเนี่ย มัน อันนี้ต้องประเมินในรายละเอียดอีกทีแต่ที่มองคร่าวๆเนี่ยคือตัวดอกเบี้ยที่ลดเนี่ยไปลดที่ตัว MOR กับ MRR ตัวเลขของ ธนาคารพาณิชย์ตัวเลขอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวนะมี MLR MOR แล้วก็ MRR ตัว MLR เนี่ยซึ่งจะเป็นตัวที่เป็นตัวอ้างอิงตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาไม่ได้ลดนะฮะ เขาไปลดตัว MRR กับ MOR ซึ่งอันนั้นอาจจะมีคนได้ประโยชน์ไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ถือว่าต้องมีคนได้ประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นหนึ่งก็จะเป็นการ ลดภาระดอกเบี้ยจ่ายของผู้กู้ที่ตอนกู้เนี่ยอิงกับอัตราดอกเบี้ย MOR กับ MRR ไว้ และอีกอันหนึ่งก็เป็นไปได้ที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อรายย่อยเนี่ยเทียบกับรายใหญ่เนี่ยโตยังช้าอยู่บ้างเขาก็คิดว่าอาจจะพอกระตุ้นได้แต่อันนี้เรายังไม่แน่ใจสักทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นเรื่องของสินเชื่อที่โตช้ามันเป็นจากเรื่องของอุปสงค์มากกว่าคือเรื่องของความต้องการใช้ของสินเชื่อมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะ
ค่ะ และมองว่าประเด็นนี้เองค่ะจะช่วยหนุนให้เศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังสามารถเติบโตได้ไหมคะ
คือมันคงช่วยได้บ้างแต่อย่างที่บอกว่าไอ้ตัว MOR กับ MRR เนี่ยมัน เป็นแค่ส่วนน้อยของตลาด แล้วก็ปัญหาหลักของเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากไอ้ต้นทุนทางการเงินที่สูงเท่าไหร่แต่มาจากเรื่องของ อุปสงค์เรื่องความต้องการใช้สินเชื่อนะฮะ ซึ่งถ้าในครึ่งหลังของปีเนี่ย เศรษฐกิจดูโตดีก็อาจจะมีความต้องการเข้ามาใช้ขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกได้ แต่คิดว่าในแง่ของถ้าในแง่ของประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้คงไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราปรับประมาณการ ปัจจัยที่จะทำให้เราปรับประมาณการมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องของโมเมนตัมของเศรษฐกิจในไตรมาสหนึ่งว่าถ้าต่อไปไตรมาสสองไตรมาสสามจะต่อเนื่องหรือไม่
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการขอขอบคุณดร.ดอนมากนะคะสำหรับเรื่องของทิศทางภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองนะคะจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ก็ยังมองว่าตัวปัจจัยที่ยังขับเคลื่อนหลักๆนั้นก็ยังคงมีอยู่ที่จะสามารถทำให้เศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ยังสามารถฟื้นตัวได้ค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่เรามาร่วมพูดคุยกันสำหรับในช่วงของเจาะประเด็น รายการข่าวร้อนก่อนเทรด รายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันสรวณีพรหมเสนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ